ในข้อที่สามครับ เจ้าพวกนี้ เศษน้อยกว่าส่วนอยู่สองหมดเลย แต่ตัวนี้ไม่ใช่ เศษน้อยกว่าส่วนอยู่หนึ่ง ดังนั้นเจ้าตัวนี้ต้องถูกคิดแยก เจ้าตัวนี้ต้องถูกคิดแยก โอเคนะ เก็บตัวนี้มาคิดแยก มันจะแทรกที่ไหนเดี๋ยวค่อยว่ากัน เราเอาเจ้าพวกนี้มาจัดเรียงก่อนได้ นะครับ พวกนี้เนี่ยเศษน้อยกว่าส่วนอยู่สอง พวกนี้เศษน้อยกว่าส่วนอยู่สอง งั้นเอาสี่ตัวนี้มาจัดเรียงก่อนนะครับ ชุดเลขน้อยค่าน้อย ชุดเลขมากค่ามาก เราจะได้ตามนี้ก่อน โอเคนะครับ ทีนี้เหลืออีกตัวหนึ่งคือสิบเก้าส่วนยี่สิบ นะครับ เหลือสิบเก้าส่วนยี่สิบ เราเริ่มมองความเกี่ยวข้องแล้ว เราเริ่มจะเชื่อมโยงเฮ้ยเอามันไปเทียบกับตัวนี้ก่อนละกัน เนี่ยสิบเก้าส่วนยี่สิบกับสิบเก้าส่วนยี่สิบเอ็ด นะครับ จะเทียบคู่นี้ก่อนนะครับ โอเค จะเทียบคู่นี้ก่อน เด็กๆครับ ตอนนี้ เศษเท่ากันใช่ป่ะ ตัวส่วนยิ่งมาก ค่ามันยิ่งน้อย ตัวส่วนยิ่งมาก ค่ามันยิ่งน้อย เมื่อเศษเท่ากัน ตัวส่วนยิ่งมาก ค่ายิ่งน้อย เพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่า สิบเก้าส่วนยี่สิบเอ็ด มันจะน้อยกว่า สิบเก้าส่วนยี่สิบ แต่เรายังไม่รู้นะ ว่า สิบเก้าส่วนยี่สิบ เนี่ย มันมากกว่าหรือน้อยกว่าตัวนี้ โอเคป่ะ เราจะไปเขียนว่าอย่างนี้ไม่ได้นะลูก เราจะไปเขียนว่า สิบห้าส่วนสิบเจ็ด สิบเก้าส่วนยี่สิบเอ็ด แล้วก็ตามมาด้วย สิบเก้าส่วนยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบสามส่วนยี่สิบห้า เออ เขียนนี้ยังไม่ได้ลูก เรายังไม่รู้แล้วว่าระหว่างสองตัวนี้ใครมากกว่าใครกันแน่ โอเคไหม อ่า นะ งั้นต้องเทียบ สิบเก้าส่วนยี่สิบ กับ ยี่สิบสามส่วนยี่สิบห้าต่อไป อ่าละ เทียบโดยการคูณไขว้ครับเทียบโดยการคูณไขว้ อันนี้สิบเก้าส่วนยี่สิบ เทียบโดยการคูณไขว้ กับยี่สิบสามส่วนยี่สิบห้า คูณไขว้ทำไงนะครับไหนตอบกูก่อนหลักของการคูณไขว้ทำไงลูก คงเศษคงเศษ ก็ฝั่งนี้ก็จะคงสิบเก้า ฝั่งนี้จะคงยี่สิบสาม แล้วย้ายส่วนไปคูณให้อีกฝั่งหนึ่งเนาะ ฝั่งนี้จะคูณยี่สิบ ย้ายยี่สิบห้าไปคูณให้ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนี้จะคูณยี่สิบห้า อ่าแล้วค่อยเปรียบเทียบกันนะครับ สิบเก้าคูณยี่สิบห้าได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า อันนี้ได้สี่ร้อยหกสิบ เออสี่ร้อยยี่สิบห้ามันมากกว่าสี่ร้อยหกสิบอ่ะ แสดงว่าฝั่งของทางด้านซ้ายคือสิบเก้าส่วนยี่สิบ ยังเยอะกว่ายี่สิบสามส่วนยี่สิบห้าอยู่เลย นะ เอาละโอ้โห มันลบชนะตัวนี้ แล้วมันก็มาลบชนะตัวนี้อีก โอ้มันยังกับกองทัพมองโกลเนี่ย เออ ลบชนะพวกเผ่าเร่ร่อนมองโกลพวกเดียวเอ่อ เผ่ามองโกลด้วยกันต่อมาก็ไปลบชนะพวก พวกจินอีกเออพวกจินที่ปกครองมองโกลอีกที โอ้ชักจะขยายอำนาจใหญ่โตแล้วเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวถึงขั้นต้องมาเปรียบเทียบกับตัวนี้แล้วเนี่ย ตกลงมันชนะตัวนี้มาแล้วด้วยนะ ขั้นต่อไปเหลือมาเปรียบเทียบกับตัวนี้แล้วนะ อ่านี่ นี่ตีตีเปิดเชิงเปอร์เซียแล้วนะอ่ะ เหลือขั้นมาเปรียบเทียบกับเก้าสิบเจ็ดส่วนเก้าสิบเก้านะครับ เอาละครับ ขั้นต่อไปนะครับ เอาสิบเก้าส่วนยี่สิบ ในเมื่อมันชนะยี่สิบสามส่วนยี่สิบห้าขึ้นมา ก็ไปเทียบกับรุ่นที่ใหญ่ขึ้นมาอีก ไปเทียบกับ เก้าสิบเจ็ดส่วนเก้าสิบเก้า ไปเทียบกับเก้าสิบเจ็ดส่วนเก้าสิบเก้าแล้ว อ่าโอเคก็เทียบโดยการคูณไขว้ครับ เทียบโดยการคูณไขว้เหมือนเดิมนะครับ มันชนะขึ้นมาเรื่อยเลยนะเหลือตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย สิบเก้าส่วนยี่สิบ เก้าเจ็ดส่วนเก้าเก้า คงเศษ คงสิบเก้าคงเก้าสิบเจ็ด ย้ายตัวส่วน อ่ายี่สิบมาคูณฝั่งนี้ เก้าสิบเก้าย้ายขึ้นไปคูณ อ่ะโอเค เออ พวกเก้าซ้ำคูณคนอื่น เก้าสองหลักไปคูณกับจำนวนสองหลักด้วยกัน เก้าซ้ำคูณคนอื่นจะลดค่าลงหนึ่ง สิบเก้าลดค่าลงหนึ่งเหลือสิบแปด เติมคู่ครบเก้าคู่ครบเก้าของหนึ่งคือแปด เติมคู่ครบเก้าคู่ครบเก้าของแปดคือหนึ่ง สิบเก้าคูณเก้าสิบเก้าก็จะได้หนึ่งแปดแปดหนึ่ง เก้าสิบเจ็ด คูณสองแล้วเติมศูนย์ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์เอาละถึงเวลาที่เจ้าจะแพ้เขาแล้ว เจ้าจะน้อยกว่าเขาแล้วเจ้าแพ้เขาแล้ว แสดงว่า ฝั่งซ้ายสิบเก้าส่วนยี่สิบ แพ้เก้าสิบเจ็ดส่วนเก้าสิบเก้าครับ โอ้ มัน ไอตัวที่เหลืออยู่ตัวหนึ่งเนี่ยนะครับสิบเก้าส่วนยี่สิบเนี่ยที่ไม่เข้าพวกที่จัดที่จัดตอนแรกไม่ได้ต้องไล่เทียบมาเรื่อยๆ เกือบได้แชมป์อ่ะ <laughs> ไล่ขึ้นไปเกือบจะเยอะสุดเลย นะครับอ่ะงั้น เอาเลยนะครับ สิบห้าส่วนสิบเจ็ด สิบเก้าส่วนยี่สิบเอ็ด สิบห้าส่วนสิบเจ็ด สิบเก้าส่วนยี่สิบเอ็ด แล้วมันก็ชนะมาเรื่อยๆอะไรอีกยี่สิบสามส่วนยี่สิบห้า แล้วถึงจะเป็นสิบเก้าส่วนยี่สิบ แล้วก็ ผู้ชนะเลิศ เยอะสุดเก้าเจ็ดส่วนเก้าเก้า เออ ครับ งงงไหมเนี่ย เออโอเค